Service to
ขบวนต่อไปเป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ 13 นะ
เชียงใหม่ The outbound train to arrive at platform 6 platform 6.
ครับผม กรุงเทพอภิวัตรไปทางสถานีเชียงใหม่นะฮะ นี่ก็เป็นบรรยากาศบนชานชาลาที่ 7 นะครับผมตอนนี้ สองทุ่มสิบ นาทีละ ก็อีกไม่นานเดี๋ยวขบวนเที่ยวขึ้นก็จะเข้าจอดนะครับผม ก็ขบวนนี้ไปเชียงใหม่ บรรยากาศในวันศุกร์แน่นอนว่านักท่องเที่ยวทั้งผู้โดยสารเดินทางเต็มขบวนแน่นอนนะฮะ
Special Express Train number 1
ขบวนเที่ยวขึ้นนะ ครับผมก็จะเป็นรถด่วนพิเศษที่ 13 นะฮะ
The Special Express Train number 1 T Service to เชียงใหม่
ตอนนี้ทางผู้โดยสารก็ขึ้น มารอกันที่
Will be the next outbound train to arrive at platform 6 platform 6.
ชานชาลากันเป็น ที่เรียบร้อยนะครับผม ถ้าขึ้นมารอนะครับผม
ผู้โดยสารโปรดทราบผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสาร
ก็ อย่าเลยเส้นเหลืองนะฮะเส้นเหลืองคือเส้นนี้นะทุกคนนะเส้นเหลืองเนี่ย
เดินทางไปกับขบวนรถด่วนพิเศษ
อย่าเลยนะครับผม
ขบวนที่ 13 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์
ภัย กรุณารอขบวนรถหลังเส้นสีเหลือง Attention please, attention.
ขบวนมาแล้วนะครับผม
For your safety, please stand behind the yellow line. Thank you.
20:19 น.นะฮะรถด่วนพิเศษ 13 กรุงเทพอภิวัตรไปทางสถานีเชียงใหม่จะเข้าจอดที่สถานีรถไฟดอนเมืองนะครับ
โปรดทราบเพื่อความปลอดภัยออกห่างจากเส้นสีเหลืองชานชาลาที่ 6 รถด่วนพิเศษเชียงใหม่ขบวนที่ 13 จะเข้าเทียบชานชาลาที่ 6 ดูตั๋วดูป้ายดูเลขที่นั่งนั่งตามหมายเลขตั๋วระบุไว้ด้วยนะครับ มาส่งญาติไม่ต้องขึ้นไปส่งบนรถนะครับ ลงไม่ทันอาจจะได้รับอันตรายได้ รถด่วนพิเศษเชียงใหม่เที่ยวเวลา 20:22 น.
มาแล้วครับผมเสียงหวีดของรถจักรอุลตร้าแมน ปุ้นมาเบาๆนะฮะ ก็เป็น รถจักร QSY หมายเลข 5214 นะฮะทำขบวน
โปรดทราบที่นี่สถานีดอนเมือง รถอยู่เทียบชานชาลาที่ 6 รถด่วนพิเศษเชียงใหม่ขบวนที่ 13 สำรองที่นั่งให้กับรถด่วนพิเศษเชียงใหม่ขึ้นขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อย
โอ้ผู้โดยสารค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ ก็ขบวนนี้มีทั้งรถนอนนะครับผม ชั้น1และชั้น2นะฮะแล้วก็นั่งชั้น3พัดลมและชั้น2พัดลมไปด้วยนะฮะ
ขณะนี้เหลือเพียงเวลาเล็กน้อยที่รถ
ขบวนก็ใกล้จะออกจากดอนเมืองแล้วนะฮะ5214นะครับผม ก็ดูจากสภาพวันนี้ผู้โดยสารเยอะอยู่นะครับผม เพราะว่าเป็นวันศุกร์ด้วย เสียงดังฟังชัด <laughs> สะดุ้งเลย
ผู้โดยสารโปรดทราบ ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเดินทางไปกับขบวนรถด่วนพิเศษอีสานมังคาขบวนที่ 25 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีหนองคาย มีตั๋วโดยสารแล้วนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน รอการโดยสารในชานชาลาที่ 6 ค่ะ ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเดินทางไปกับขบวนรถด่วนพิเศษอีสานมังคา
ตู้ชั้น 2ไฟไม่ติดว่ามา
ขบวนที่ 25 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีหนองคาย รอการโดยสารในชานชาลาที่ 6 ค่ะ
ตู้สุดท้ายนี่เป็นชั้น1นะครับผม
Attention please dear passenger.
ขบวนที่จะเข้าสถานีดอนเมืองนะครับผมเป็นขบวน รถด่วนพิเศษขบวนที่25นะครับอีสานมะคานะฮะ
ผู้โดยสารโปรดทราบ
กรุงเทพ
ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเดินทางไปกับขบวนรถด่วนพิเศษอีสานมังคา
อภิวัฒน์ไปทางสถานีหนองคายนะฮะ
ขบวนที่ 25 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีหนองคาย
20:31 น.นะฮะ
มีตั๋วโดยสารแล้วนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน รอการโดยสารในชานชาลาที่ 6 ค่ะ ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเดินทางไปกับขบวนรถด่วนพิเศษอีสานมังคาขบวนที่ 25 รับส่งผู้โดยสารจากชานชาลาที่ 6 ค่ะ Attention please dear passenger. The special express train number 25, Special express train number 25 service to หนองคาย will be the next outbound train to arrive at platform 6. Platform 6.
คาย ดูตั๋วดูป้ายดูเลขที่นั่งก่อนจะขึ้นรถ ไม่เข้าใจตั๋วสอบถามเจ้าหน้าที่
ขบวนใกล้เข้าแล้วนะทุกคนนะ
มาส่งได้นะครับไม่ต้องขึ้นไปส่งบนรถ รถทุกทีเป็นรถด่วนพิเศษอีสานมังคาขบวนที่ 25 ต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ดอนเมือง รังสิต อยุธยา สระบุรี แก่งคอย ลำนาลาย บัวใหญ่ ขอนแก่น อุดรธานี ปลายทางหนองคาย รถนอนปรับอากาศทั้งขบวนนะครับ
ตอนนี้ 20:41 น.
ก่อนขึ้นรถทุกขบวนนะครับกรุณาดูตั๋วโดยสารด้วยนะครับ
นะทุกคนนะ
หากไม่เข้าใจตั๋วนำตั๋วโดยสารมาสอบถามเจ้าหน้าที่ก่อนจะขึ้นรถนะครับ
สถานีชุมทางแก่งคอย กำลังเข้าเทียบชานชาลาที่ 6 กรุณายืนห่างจากขอบชานชาลา The train to Kaeng Khoi Station
มาแล้วนะครับ ผม ก็เป็นขบวนรถนอนปรับอากาศทั้งขบวนนะฮะ
is arriving at platform 6. Please stand clear Of the platform edge.
ก็ภายในสถานีก็จะมีเสียงประกาศเรื่อยๆเลยนะครับผม มาลุ้นกันว่าเป็นรถจาก อุลตร้าแมนหมายเลขอะไรนะครับวันนี้
รอให้รถด่วนพิเศษอีสานมาทางหนองคายเมื่อเวลา 20:42 น.ขบวนที่25โปรดทราบ
เป็น5215นะครับ
สองคาย ขบวนที่ท่านจะพิเศษ ร้อย
เสียงเร่งเครื่องนะทุกคนนะ
สารภายนอกจะรอส่วนจุดรับผู้โดยสารสถานีรังสิต อยุธยา สระบุรีสกลบางละลายบัวใหญ่ขอนแก่น
เพราะว่า ขบวนรถจอด
อุดรธานีปลายทางหนองคายนะครับ
ก่อนนะฮะ ต้องไหลไปก่อนต้องไหลไปก่อนนะครับ โอเคนะฮะ 20:44 นะฮะ ก็จากที่เห็นนะครับผมก็เจ้าหน้าที่ก็ปูเตียงให้ผู้โดยสารไปที่เรียบร้อยนะครับเพราะว่าตอนนี้มัน 20:44 แล้วด้วยนะครับ
ขบวนรถหยุดเทียบชานชาลาที่ 6 ขณะนี้เป็นรถด่วนพิเศษอีสานมันทาสายตะวันออกเฉียงเหนือขบวนที่ 25 ต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางหนองคาย ก่อนจะขึ้นรถทุกขบวนโปรดฟังประชาสัมพันธ์และดูในตั๋วด้วยนะครับ หากไม่เข้าใจตั๋วสอบถามเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับ ขบวนรถด่วนพิเศษอีสานมันทาขบวนที่ 25 ปลายทางหนองคายรถนอนปรับอากาศทั้งขบวน เมื่อออกจากดอนเมืองจะหยุดรับผู้โดยสารสถานี รังสิตตลอดปลายทางหนองคาย
ตอนนี้ทางขบวนก็รอทางผู้โดยสารอยู่นะฮะ เหมือนว่าผู้โดยสารจะหลงหรือเปล่า โอเคมาแล้วนะครับผม ก็ช้าไปประมาณ5นาทีได้นะฮะตอนนี้ก็ 20:50 น.แล้วนะครับ โอเค พร้อม 20:50 นะฮะ สถานีต่อไปจอดรังสิตนะครับผม ก็ขบวนนี้นะมีตู้เสบียงไปด้วยนะฮะ ก็ถ้าประมาณ3 ทุ่มเขาก็จะเริ่มปูเตียงให้ผู้โดยสารนะครับผมสามารถพักผ่อนได้นะฮะขบวนนี้จะไปถึงหนองคายประมาณเช้าๆเลยนะฮะ ก็ถ้าจะไปต่อรถไฟไปลาวก็ได้นะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเดินทางไปกับขบวนรถเร็ว
โอ้โหตู้เสบียง เต็มทุกที่นั่งนะครับผม
ขบวนที่ 107 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีเด่นชัย มีตั๋วโดยสารแล้วนำสิ่งของและสัมภาระของท่านรอการโดยสารในชานชาลาที่ 6 ค่ะ โปรดทราบผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเดินทางไปกับขบวนรถเร็วขบวนที่ 107 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีเด่นชัยนำสิ่งของและสัมภาระของท่านรอการโดยสาร